นี่นะคะท่านผู้ชม หายากขนาดเลย นี่ค่ะ เห็ดเผาะ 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 เอิ้นเอาหมู่มันก่อนดู ฮะ เฮ้ เว้าหยัง พ่อแม่มันยังไม่ตื่น ยุงขนาดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนี่ แม่เพียวว่าสิเอารถอันนั้นผู้ใดมาเนี่ยเด้ เอารถฟอร์ดค่ะ เอารถฟอร์ดมา มาดันมาไถแล้วก็ล่อนใส่เครื่องเอาค่ะ คือล่อนนี่แร่ทองคำนี่ <laughs> เนาะป้าอุ้ยเนาะ ล่อนคือล่อนแร่ทองคำนี่แหละป้าอุ้ย เอาลูกเมือปลูก เบิ่งค่ะ เออ มาปลูกเฮือนไผเฮือนมัน ล่อนเอาคืออี ล่อนคือล่อนไอ้แร่ดี แร่คือในอันนั้นบ่ แร่เลยหยัง เพชรพลอยบ่ ฮะ เฮ็ดคืออี นี่นะคะ แม่เพียวได้แล้วเด้อ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่
โอ้ เขารออยู่ข้างนอก
เออ นี่ค่ะ
เขารออยู่ข้างนอก
เขารออยู่นะแม่นี่นะ
โอ้ แพม อุ้ย อุ้ย มีเยอะอยู่ดิแพม
เออ จุดนี้มันฝนตก
มันอยู่นี่เอง
มันแตก คนละย่างมาหาหมากโพนได้นี่ ที่เห็นโพนบ้าง
เสียดายมันน้อยโพดแพมเอ้ย
นี่ค่ะ
เสียดาย
เออ
โอ้ย ถมมัน
เฮาถมไว้บ่ เฮาถมไว้อีก
ถมไว้มันใหญ่มาก
เลยใส่ทรายเดี๋ยวออกมายามว่ามันตึงไป
แถม แถมมีเป็นขาวอยู่ในแถม
เออ เห็น เห็น เห็น
นี่ เอามาเอาเลย
เออ เออ เดี๋ยว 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 เจ้าก็จะพาเก็บให้ค่อยถ่ายได้แม่
อยากเก็บ
<laughs>
เก็บเลย
ข่อยก็อยากเก็บไป
เออ
ตัวน้อยเนี่ยทมไว้ก่อนบ่ปะ
ทมไว้ก่อน
อย่าทมเนาะ เดี๋ยวเขาสิเห็น
โอ้ แถมมึง บ่ติเลยว่าเขาได้หลายดีเอง
จุดนี้เอง
โอ้ บ่ได้ติเลยว่าเขาได้กิโล
อีหลีนะแม่นี่เด้
โอ้
บัดขับมองมันได้ปลาเด้
โอ้
แม่นี่ นี่ค่ะ
บ่ติ บ่ติเออ เขาได้หลาย โอ้
บัดถึกมองมัน
เขาเอาหมดเลย เขามีเป็นลูกเลย
เอานี้นะมาบ่ถูกมอง หักขี้หวดเข้าแล้วนี่ ท้องห้องแล้วนี่
โอ้ ฮะ เห็นอยู่แล้ว อยู่แล้ว เอา
ฮะ
เยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยขุดมันก่อน นี่แหละโซนนี่แหละป้า บ่ต้องไปไกลแหละ
นั่ง นั่งอยู่นี่นั่ง
เมื่อเอาโต๊ะเดะ เอาน้ำเอาหยังมาอยู่แล้ว เอาสาดมาปูอยู่นี่เฮาเดะ เบิ่งค่ะ แม่เพียวหารุ่นนี้นะคะนี่ ไม่ธรรมดาเด้
โอ้ มันมีอยู่เธออยู่เลย
อยู่ใต้เด้ป่าเด้
โอ้ แถม มันขนาดแถม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เป็นขาวหมดเลย
เออ เบิ่งนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ละ อุ้ย จุดนี้
โอ้ เห็นเลย เป็นแผ่นเลย
เออ เฮ็ดจังใดจังจื่อมองนี่ป้า
สะเก็ดนะ
สะเก็ดสัญลักษณ์มองนะคะป้า
สะเก็ดสัญลักษณ์ดิ
สะเก็ดนะได้
นี่ได้ดูนี่แท้
ใจ
นี่โคน นี่โคน นี่ เห็นบ่ นี่โคน
มันติดกับตัวทางกระเทะเลยบ่
โอ้ นี่ดิ
ทางแถวยาง
โอ้ แถม
นี่นะคะนี่
เสียดายขนาดเถอะ
มีแต่น้อยๆค่ะ ลูกเพาะ เออ ลูกเพาะ ก็อีกก็เอาแล้วเฮ็ดจังได้ กระเทินเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ หาก็บ่ได้ยากนะคะ เพิ่นก็ปะโลออกมาคือกัน นี่ค่ะ
มันใหญ่เลยขนาดได้หลายขนาดนี้
เออ ถ้ามันใหญ่เนี่ยเนาะ
เออ
มันจะขอนั่นบ่ปะอุ้ย
อันนี้คือเละเลย
โซนไห้นี่เนาะ ท่าก่อนบ่ซั่น <laughs> ท่าก่อนบ่ <laughs> ใส่ๆ จังมาเอาบ่
เดี๋ยวลาดวงกันเนี่ยไปอีกเลยดีละไก มันติดอกค่ะ เอาตัวมันดิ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 เอียงกันหน่อยดิ
เออในอันแกงเมื่อแล้วก็เลยเซงเรียนแม่ได้ไหนได้
โลนดิเด้อเรียวอีกนี่ดิคือโลนดิ
กว่าถ่าย YouTube กว่าเด้ รับอีละบายจิเลจิเลเด้ ฮะป่ะ รับอีละบายจิเลจิเลเด้
โอ้ยคนนี้เลยมันแดดละนี่ เดี๋ยวก็รับบ่มีงานเฮ็ดอยู่แล้ว
เออ กินข้าวกินน้ำเขาลบเด้ เขาถือตังมานำข่อยเด้เฮ็ดนำข่อยนี่
โอ้ ขุดมันอ่อนออกมันดิมัน
ถ้าว่าฮู้แหล่งหาแล้วบ่ได้หายากเนาะป้าเนาะ โอ้ยหน้ามืด <laughs> ข่อยหน้ามืด
ให้อีทนายเทียมเมยดังเคย
ฮะ
คอยเสียเมื่อคอยเสียเมื่อชมไหวที่
ทมไว้หั่นบ่
เออเมื่อชมไว้ที่เฮาละ
ข่อยบ่มีเห็ดกกจิก
อันพูดนายมีกลมนะ
อย่ามันเหี่ยวนี่
มันเหี่ยวหรอธรรมชาติของมันนะ เอามาชมไปนะ มันน้อยเขากินได้เลย
กว่ารถแมคโครอีนายนี่หนัก
จะเบิ้งของคอยนี่
ฮะ
นี่มันตัวน้อยขนาด
เออเบิ่งนี่จะทมทิมเบิ่งนี่
จะเบิ้งนี่ล่ะน้อยเอาเลยละเพียม
คือกันนะแม่หั่นนะหั่นนะคือกัน
โอ้ของเขาคือกันเนาะ
เออ
มันคือน้อยคือของเขาคือใหญ่สิวะ ของเขาคือ
มันลูกมันเขาเห็นโตหั่นได้ใหญ่เด้ ที่มันใหญ่เขาเห็นโตมันปะโลปะโลออกเด้
เออเนี่ยเขาเขี่ยเนาะ
เขาเขี่ยนี่
โอ้ยน้อยกระดอกกระเดีย กินก็บ่ได้กินเมื่อทมไหว ต้นเห็ดเพาะด้วย
เห็ดเพาะก็ยังน้อยๆเห็ดเพาะก็ยังบ่ตื่น คือแห่งมืดไปหนามืดไปหนานี่
ต้นที่ซุกหนู
โอ้ย บุกโคกค่ะท่านผู้ชม เหงื่อจนเต็มหมดหนาเลย
เป็นหมูอยู่เนาะ เออเป็นกลุ่มเนาะ
เออเป็นกลุ่มเป็นแหล่งได้ใส่สัญลักษณ์ให้ได้จังจือเด้อ
น้องโทน
เออ จิบถามข่อยข่อยลงได้ข่อยได้
คือไปเห็นกระหน่ำแผ่นไปอยู่บ่
ฮะ
คือไปเห็นกระหน่ำ
คนสิตก
โอ้ไปเห็นเห็ดเห็ดของเขาอยู่แล้ว โซนได้อีกนะ
หาน้ำนี่
น้องเขาแท้โอ้ยเห็ดข่อยตายแล้ว ลูกมันอีนี่
เกิดลาซาขนาดเนาะป้าเนาะ ถ้ามันมีหันน่ะบ่ได้หายากใหญ่ยางก็เห็นรถ
เต้นให้นี่มันกระแดนกระแดนอยู่ใด
มันเห็นตัวโพหัน นี่แหละมันสิออก
คือเฮาเลยเถอะ
มันสิออกโซนนี่แหละป้าเอ้ย
โซนใด
โซนตั้งเฮานี่แหละนี่ มาไปติดติดหน้าเนาะนี่แหละปะโซนนี่แหละปะ
ไปคุณไป
เออไปให้ยางไปพุ่นไป จนเราเห็นหมากมะตูมกาจะเล่นใส่เม็ดมะตูมกาไว้เห็ดเผาะ โอ้ เห็ดเผาะใหญ่ขนาดที่ไหนได้เม็ดมะตูมกาเนาะ จะละหัวเหรอวะ เป็นขมะหมู่หนึ่งเนี่ยท้อ
ยุงเริ่มมาแล้วนะคะ
ฮะ ยุง ฝนก็พอฝน
เออ ยุงเริ่มมาแล้ว
นี่ค่ะ ป่ากับป่าบ่ได้ฮกค่ะ ป่าสะอาดค่ะท่านผู้ชม ป่าสะอาดนะคะ มาดูของแม่เพียวนะคะ แม่เพียวค่ะ มาดูนี่ค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์ครบค่ะ หาจังหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ